ปี 2508 ก่อตั้งสถานีอนามัยเริ่มเปิดดำเนินการพ.ศ. 2509 ลักษณะสถานีอนามัยเป็นอาคารไม้ยกพื้น สูงเหนือพื้นดิน 1 เมตร เปิดให้บริการประชาชนมาตลอด ปี 2524 ได้รับงบประมาณก่อสร้างโรงพยาบาลขนาด 10 เตียงจากกระทรวงสาธารณสุขและเปิดดำเนินการเมื่อพฤษภาคม 2526 โดยมีนายแพทย์พีรพันธ์ เจริญชาศรีเป็นผู้อำนวยการคนแรก มีบุคลากรทั้งสิ้น 24 คนเป็นข้าราชการ 10 คนลูกจ้าง 10 คนและอาสาสมัคร 4 คน ปีพ.ศ. 2534 ยกระดับเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียงในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2534 เปิดบริการอาคารผู้ป่วยนอกจำนวน1หลังอาคารรอคลอดและผ่าตัดจำนวน1หลังและอาคารผู้ป่วยในจำนวน1หลัง ปี 2539 ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยในอีกหนึ่งหลัง อาคารผู้ป่วยในหญิงในปัจจุบัน และอาคารสมุนไพรเพื่อให้เพียงพอต่อการให้การรักษาประชาชน วันที่ 1 กันยายน 2540 ยกระดับเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียง ปี 2550 ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน ปี 2554 ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยใน อาคารประชาร่วมใจในปัจจุบัน ปีงบประมาณ 2558 ได้สร้างอาคารผู้ป่วยใน2ชั้น อาคารสร้อยฟ้า จำนวน1หลัง และอาคารผลิตยาสมุนไพร อาคารอโรคยา จำนวน1หลัง ปี 2565 ปรับระดับเป็นโรงพยาบาลระดับ F1 ขนาด 60 เตียง ปัจจุบันโรงพยาบาลกาบเชิงมีพื้นที่ทั้งหมด 55 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวา มีอาคารบริการทั้งสิ้น 14 หลังอาคารสนับสนุนบริการ 9 หลังอาคารพักอาศัย 20 หลัง บุคลากรทั้งหมด 257 คน ข้าราชการ 114 คน ลูกจ้างประจำ 6 คน พนักงานราชการ 5 คน พกส 81 คน ลูกจ้างอื่นๆ 51 คน ทำเนียบผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาบเชิง 1. นายแพทย์พีรพันธ์ เจริญชาศรี 2. นายแพทย์ชัยรัตน์ เต็งตรัยรัตน์ 3. นายแพทย์สมบูรณ์ ไชยานุรักษ์กุล 4. นายแพทย์เอกชัย ปัญญาวัฒนานุกูล 5. นายแพทย์พีรศักดิ์ ผลพฤกษา 6. พันตรีนายแพทย์ศตวรรษ สินประสิทธิ์กุล 7. นายแพทย์อภิสรรค์บุญประดับ 8. แพทย์หญิงสิรินันท์คงสัตยกุล 9. นายแพทย์วุฒิชัย แป้นทองผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลชายแดนคุณภาพสูงเป็นเลิศด้านการแพทย์บูรณาการ อัตลักษณ์สามัคคีมีน้ำใจใส่ใจบริการ